ค่อยๆดื่ม หอมกลิ่นชา หอมอะไรแบบนี้
พี่หมึกครับ
อะไรมีอะไรก็พูดมา
คือ ที่แก้วครับ
แก้วทำไม
มันมีละอองอยู่
ไหนวะ
เนี่ยครับ
เออจริงด้วยว่ะ
ถ้าเกิดว่าไปฉายจอใหญ่กลางสี่แยกเนี่ยรับรองเลย เห็นแน่นอนครับ แล้วมันจะดึงดูดความสนใจว่าอะไรมันติดอยู่ที่แก้วอะ
ครับ เฮ้ยทั้งหมดเลยนี่ว่า
ในกล้องได้ไหมพี่
นี่ คุณวายุของแกเนี่ย เป๊ะเวอร์งานดี
หมายถึงงานจริงๆหรือว่าวายุ
ทำเป็นรู้ทันทั้งสองอย่างเลยละเอียดมากเฮ้ยนี่ฉันยังมองไม่เห็นเลยนะไอ้ละอองเกสรละอองอะไรเนี่ยตาทิพย์ไปปะวะ ตอนแรกอะเห็นเขานะ เหมือนก็เป็นคนสบายๆ relax แบบ ไม่สนใจอะไรอะแต่จริงๆเฮ้ยพอตอนทำงานอะละเอียดมากนะดูจริงจังนะ ไอ้คนแบบเนี้ยทำใจสั่นได้เลยนะ สั่นไหมละใจอะ เฮ้ย คุ้นๆว่ะ พี่อ้อม ใช่ป่าวะ พี่อ้อม พี่อ้อม เฮ้ยพี่อ้อมจำได้เปล่า สวัสดีพี่
เฮ้ยเจอกันตั้งนานเลยอ่ะเอ้าเราออกจากที่เก่าแล้วเหรอ
เฮ้ย ไม่ลาสินี่มาเป็นเพื่อนเพื่อนดาวอันนี้
ฮะ อ๋อ ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่อ้อมนะ
สวัสดีค่ะ
นี่ดาวค่ะ
อ๋อจ้าเออเอาแล้วเป็นไงมาไงมานี่ได้อะ
อ๋อพอดีดาวอะรู้จัก
BugabooInter